ท่านผู้ชมครับ ถ้าจะให้พูดถึงกูปรี สิ่งมีชีวิตที่เหลือเพียงภาพถ่าย เพราะปัจจุบันมันได้สูญพันธุ์ไปจากป่าไทยแล้วครับ ตามรายงานขององค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ยู เอ็น เรานะครับสามารถพบเห็นฝูงกูปรีได้ บริเวณพื้นที่แถบอีสานใต้ ตามบันทึกของนายแพทย์บุญส่งเลขกุล ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของไทย พบรอยกูปรีในแถบเทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนประเทศไทย กัมพูชา เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และรายงานการพบที่ป่าดงอีจาน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พบฝูงกูปรีย้ายเข้ามาหากิน ในบริเวณป่าชายแดน จังหวัดสุรินทร์ ในช่วงฤดูฝน และในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กรมป่าไม้ ทราบข่าวที่ไม่มีการยืนยัน กล่าวถึงการพบกูปรี ในบริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ เป็นฝูงกูปรีจำนวน ยี่สิบ ตัว ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีข่าวการพบกูปรีอีกครั้ง จำนวน ห้า ตัว โดยการยืนยันของพรานท้องถิ่น บรรยายลักษณะรูปร่าง อัตลักษณ์ ได้ถูกต้องตรงกับลักษณะกูปรี โดยพบเห็นในบริเวณป่านางจราง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากนั้นไม่มีการบันทึกใดๆ ที่เกี่ยวกับการค้นพบกูปรีในประเทศไทยอีกเลยครับ จนกระทั่งมีข่าวการพบกูปรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติ ภูจองนายอย ออกลาดตระเวนบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ใกล้ๆรอยต่อประเทศกัมพูชา และสปป.ลาว ได้บังเอิญพบกับสัตว์ขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายกระทิง จำนวนสามตัว หากินอยู่ในทุ่งหญ้าโล่ง ลักษณะเขาแปลกกว่าของกระทิง และมีตัวสูงใหญ่กว่า แต่การรายงานดังกล่าวไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่า เป็นกูปรีจริงหรือไม่ เนื่องจากลักษณะของกูปรีนั้นมีความคล้ายคลึงกับกระทิงเป็นอย่างมาก ซึ่งจากการสำรวจของนายแพทย์บุญส่ง พบว่า สัตว์ชนิดนี้มักปนอยู่กับฝูงวัวแดง ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากกูปรีจะเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปจากป่าของไทยแล้วก็ตาม ในรายงานของ ยู เอ็น ระบุอีกด้วยว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้วในเวียดนาม ส่วนในกัมพูชานั้น คาดว่าอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เคยประมาณกันว่ามีกูปรีหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ประมาณ สองพัน กว่าตัว และมากกว่า แปดร้อย ตัว อยู่ในประเทศกัมพูชา แต่ในช่วงสงครามเวียดนามที่ลุกลามไปทั่วอินโดจีน จนทำให้เกิดสงครามเมืองในกัมพูชา ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กูปรีและสัตว์ป่าอีกหลายชนิด จึงถูกล่าอย่างหนัก เพื่อใช้เนื้อเป็นอาหาร และขายเขาเป็นสินค้า รวมทั้งกับระเบิดได้สังหารพญากูปรีไปเป็นจำนวนมาก กูปรี ถือเป็นสัตว์ป่าที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับประเทศกัมพูชา เพราะถูกยกให้เป็นสัตว์ประจำชาติ และหากใครที่เป็นแฟนบอลจังหวัดศรีสะเกษ เอฟ ซี ก็พอจะคุ้นชื่อ กูปรีอันตราย ที่ใช้เรียกแทนทีมฟุตบอลของจังหวัดศรีสะเกษ ถึงแม้ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา จะมีข้อถกเถียงในวงการ วิชาการ การมีอยู่ของกูปรี แต่จากการรายงานของ ยู เอ็น เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า สิ่งมีชีวิตดังกล่าวได้สูญพันธุ์ไปจากป่าไทย และคาดว่าสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าใครเคยเห็นกูปรี คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้ว เคยเห็นแต่คนอื่น หรือชาวบ้าน หรือคนเฒ่าคนแก่ เขาเล่าให้ฟังกันครับ ว่าเขาเคยเห็นกูปรี เพราะว่าเขาเคยเดินทางข้ามไปที่ประเทศกัมพูชา สมัยก่อน ถ้าใครก็เห็นก็คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ